สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันนิยา น้ำทิพย์ค่ะ นักศึกษาปริญญาโท บริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตสุโขทัยนะคะ ปัจจุบันค่ะทำงานเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจระดับ 7 ค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.นั่นเองนะคะ สาเหตุที่เลือกมาเรียนปริญญาโทที่รามคำแหงนะคะ ก็เนื่องจากว่า นี่ค่ะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ได้มาทำงานที่สุโขทัยเนาะ ก็จะมีเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็อยากจะหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ เรียนศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ จึงเลือกที่จะมาเรียนที่รามคำแหงสุโขทัยแห่งนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คืออยู่ใกล้ด้วยค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่นี่น่ารักทุกคนนะคะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ ไปยังพี่ๆน้องๆ หรือว่าใครที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมเหมือนอย่างนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่วันเสาร์วันเดียวนะคะ ก็สามารถเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจที่รามคำแหงได้นะคะ แล้วก็ท้ายนี้อยากจะฝากไว้นะคะว่ารามคำแหงสร้างความรู้สู่สากล สร้างคนคู่คุณธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดรับสมัครเรียนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 มีนาคมค่ะ อย่าลืมมาสมัครเรียนกับพวกเรานะคะ เย้